สวัสดีครับมื้อนี้นวัตวิถี นะครับ มีโอกาสมาเยี่ยมชม สวนผู้ช่วยนะครับเพิ่นเฮ็ดเกษตรทฤษฎีใหม่ ได้ข่าวว่าเพิ่น ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จนะครับ พอดีเจอตัวเพิ่นพอดีสวัสดีครับผู้ช่วย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้เฮ็ดหยังน้อเนี่ย
นี่เรามาเบิ่งสวนเลยครับอยู่ในสวนนี่แหละ
อ๋อปลูกบักแข้ง
ครับผมบักแข้ง
เป็นจังไดครับปลูกบักแข้งผลผลิตดีบ่
รายได้รายวันนะครับรายวัน
โอ้บักแข้งนี่มีรายได้สร้างรายได้รายวันได้
ครับผมครับ
โอ้แสดงว่าผู้ช่วยเฮ็ด เกษตรนี่เฮ็ดรายวันรายอาทิตย์รายเดือนรายปีเด้
ครับผมครับผมท่านครับ
โอ้ เฮ็ดผู้เดียวบ่ครับเนี่ย ระบบน้ำใช้แบบไหนครับเนี่ย
ใส่ระบบน้ำสายแบบPE ครับ
อ๋อสาย
ใส่หัวPE
อ๋อน้ำหยดเนาะ
ครับ
ปลูกหลายบ่ครับผู้ช่วยเนี่ยปลูกหลายไปเนื้อที่เนี่ย
เนี่ยบักแข้งเนี่ยประมาณสักงานหนึงนี่แหละครับ
โอ้แล้วการขายเนี่ยไปขายยังไงครับเนี่ย
พ่อค้าจะไปขายน้ำชุมชนครับน้ำตลาดนัด
โอ้มีตลาดชุมชนมีพ่อค้ามารับถึงที่เลย สร้างรายได้ให้เกษตรกรอีกทางหนึ่งเนาะครับเนาะ โอ้พื้นที่เพิ่นอาณาเขตเพิ่นกว้างขวางครับมะเขือกับปลูกครับเนี่ย โอ้พี่น้องมะเขือยาว นะครับ ดีป่ะครับผลผลิตในด้านการปลูกมะเขือนี่ผู้ช่วย
โอ้บักเขือเน่าขายดีครับพ่อค้าเพิ่นก็รับไป
โอ้เป็นที่ต้องการของตลาดอยู่
ขาย
บ่ไอ้กระทบกระเทือนกับเรื่องของโควิดหรอกมั้ง
บ่ครับบ่ครับในตลาดชุมชนครับขาย ได้ทุก
ซื้อมาขายไปขายได้ตลอด
ครับ มันนี่ก่อนครับ
โอ้มันปลูกหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะนี่มีบักกอน้ำครับโอ้ยอย่างงามเลยเบิ่งหมากเพิ่นพี่น้อง แต่สะอ่อนน้ำเพิ่น พันธุ์นี้หยังผู้ช่วยนี่
แขกนวลครับ
พันธุ์แขกนวลบักกอตำสมตัวเนี่ย
ครับผม
โอ้อันนี้พ่อค้ามาห้ามฮอดสวนเลยบ่
ครับผม
โอ้แต่ละต้นเพิ่นเบิ่งแน่พี่น้อง โอ้ การให้น้ำก็ให้ทางสายยาง
ไปที่อีครับ
ทางสายPE สายน้ำหยด โอ้ ผลผลิตออกทั้งปีป่ะครับบักกอเนี่ย
ปีครับขอยมีน้ำครับทั้งปี
ขอให้มีน้ำใส่น้ำนี่ออกลูกเลย
ราคากะช่วง
โอ้โหพี่น้องมึง
ถูกช่วงแพงกะตามตลาดครับ
โอ้ราคาขึ้นราคาลงตามท้องตลาด
ครับผม
ปลูกบ่เป็นไร่พุ่นสิครับเนี่ย
โอ้อันนี้ปลูกบักกอนี่3 ไร่ครับขอ3 ไร่
กอ3 ไร่โอ้ก็สร้างรายได้ให้มากมายกันตัวนี้เนาะแต่ละรอบ
ก็ได้ครับแต่ถ้าราคาดีกะ ไข่แน่นะครับ
ออกเที่ยวนึงนี่ได้หลายตันอยู่มั้งผู้ช่วย
พอครับมันออกใหม่ครับมันใหม่อยู่
อ๋อ
ตันกว่า2 ตัน
เบื้องต้นน้อยๆก็ยังมีเนาะต้นน้อยๆก็มีลูกพี่น้องโอ้ยเป็นตาสะอ่อนของเพิ่น ตอนนี้เพิ่นก็พาเที่ยวชมสวนพี่น้อง เพิ่นปลูกไว้หลายอันหลายแนว หลายสิ่งหลายอย่าง ปลูกทั้งบักพริกบักเขือบักกอปาดมาพ่อปลาบักพริกอีกแล้วพี่น้องมัน โอ้หมากกำลัง งามเลยครับพี่น้อง บักพริกนี่ปลอดสารนะครับ เนี่ย ใส่พวกสารชีวภาพพ่นเอาบ่ได้ใส่สารเคมี โอ้บักพริกนี่มันสร้างรายได้ให้ เป็นรายวันดิจังได
ก็ไม่เจ็บพ่อค้าไม่เจ็บพร้อมหามาแข้ง
โอ้เข้ามาในสวนนี่ก็ได้หลายอย่างมือเดียววันเอาไว้
ได้หลายอย่างครับ
เก็บได้ทั้งบักแข้งบักพริกบักกอ โอ้นี่ไผ่เขาเอิ้นไผ่ ไผ่หยังนะกิมซุ่งบ่ เดี๋ยวมาเบิ่งเพิ่นเลี้ยงปลาในกระชังพี่น้องอันนี้เป็นบักหอย
หอยเชอรี่
โอ้หอยเชอรี่
ไปซุ่มไก่
เห็นบ่พี่น้องหอยเชอรี่โอ้โห นี่แต่หน่วยบักใหญ่ เบิ่งไข่มันพี่น้อง พูดนะ เต็มผ่าเขียวอยู่พี่น้องเอ้ยไข่บักหอยเชอรี่ท่านได้ขายไปผู้ชม
โอ้อันนี้กำลังพันครับกำลังเอาไม่เห็ดพัน
อ๋อกำลังเพาะขยายพันธุ์อยู่
กำลังขยายพันธุ์มาครับ
มีแต่หน่วยใหญ่ๆถ้ามันขายเขาขายกิโลจักบาทซุมื้อนี่ น้ำตลาดเฮา
อันนี้ก็ประมาณ80มั้งหรือไงประมาณ
อ๋อครับก็แล้วแต่สินค้าเนาะ
กำลังเพาะขยายพันธุ์ครับ
ครับ โอ้ไปเบิ่งกระสังปลาไป เดี๋ยวผู้ช่วยพาไปเบิ่งกระสังปลาน้ำเพิ่นเลี้ยงปลาน้ำ อันนี้ก็มาฮอดกระสังปลาพี่น้องผู้ช่วยเพิ่นสิพา เข้าไปเบิ่งปลานะครับปลาที่เพิ่นเลี้ยงไว้ในกระสัง เลี้ยงปลาจักชนิดผู้ช่วย
โอ้นี่ปลานิ่นกับปลาดุกครับ
ปลานิลกับปลาดุก ใส่กระสัง
อันนี้ปลานิ่นครับ
อันนี้ปลานิลเอาวานอาหารไป โอ้หุ่นขึ้นน้ำตุ้มตามตุ้มตามอยู่พี่น้องเอ้ย
ปลานิ่น
นะครับ เป็นเกษตรกรตัวอย่างครับพี่น้อง
ปลานิ่น
เกษตรกรเฮาอยู่ได้ย้อนหลากหลายอาชีพครับ
นี่ก็ปลาดุกนี่ครับกระทั่งปลาดุก
โอ้พวก ปลาดุกพี่น้องปลาดุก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  โอ้กำลังใหญ่เลยเนาะ
ปลานิ่นครับ
กำลังพ่อต้มพ่อแกงเลยปลาดุกก็ได้ น้ำเพิ่นก็ใสสะอาดดีเนาะ โอ้เพิ่นเลี้ยงปลานิ่นปลาดุก ให้อาหารปลาพี่น้อง
นี่ปลาดุกกับปลานิ่นครับปลานิ่นกับปลานิ่นแกงเทครับปลาดุก
น้ำท่าเพิ่นก็อุดมสมบูรณ์พี่น้อง
กับข้องกับ
เป็นคลอง
นายกครับของไอ้ งบประมาณจากอบตครับ
หลวงเพิ่นมาขุดให้แหละที่ น้ำบ่เคยขาดเลย
ครับ
ใกล้สิจับได้แล้วเด้ป่าเนาะ
ครับใช่แล้วครับ
นี่แหละครับเกษตรกรตัวอย่างพี่น้อง เฮ็ด หลากหลายนะครับบ่แม่นเฮ็ดอย่างหนึ่งอย่างเดียว แต่เฮ็ดอย่างหนึ่งอย่างเดียวไปบ่รอดครับ เพิ่นถึงส่งเสริมให้ เกษตรกรนั่นทำเกษตรทฤษฎีใหม่เพื่อสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับ ครัวเรือนของตัวเองนะครับให้มีรายได้ที่มั่นคง เป็นสวนหมักซิดาของผู้ช่วยนะครับ ปลูกพันธุ์อย่างน้อหมักซิดานี่ผู้ช่วย
อ๋อพันธุ์กิมจูครับกิมจูครับ
อ๋อหมักซิดาจิมจูกับแป้น
แป้น ครับสองอย่างร่วมกันครับ
ราคาตลาดเป็นยังไงตอนนี้ดีอยู่มั้ง
โอ้ตอนนี้ก็โลละ25 บาท30 บาท
อ๋อปลูกหลายปานใดครับในเนื้อที่มันเนี่ย
ประมาณ2 ไร่ครับ
อ๋อ อายุมันนี่จักปีแล้วครับนี่หมักซิดาเนี่ย
อ๋อบักสีดานี่ปลูกมา2 ปีแล้วครับแต่งเรื่อยครับเพราะ
อ๋อ การดูแลรักษายากบ่ครับ
ครับขอมีน้ำกับให้น้ำให้ปุ๋ยธรรมดาครับต้นไม้ นี่นั่นนะครับ ก็เบิ่งแม่งฉีดชีวภาพฉีด
ก็ โอ้ดกเนาะเนาะพุ่นนะห่อไว้เต็มเลยเบิ่งหมากซิดาเพิ่น
เริ่มห่อครับกำลังเริ่มห่อเพิ่งห่อได้ประมาณ
ครับ โอ้แต่ละต้นนะครับเนาะ
20% นะครับ
ครับ
ก็ต้องห่อครับเพราะว่ามันเหลือเยอะอยู่เพราะว่า
มันก็สิใหญ่ไปเรื่อยเนาะ ใหญ่ไปเรื่อยห่อไปเรื่อยโอ
เพิ่งห่อครับเพิ่งห่อ
้
ท่านเสียซ้ำครับ
อ๋อ โอ้เป็นน่าชื่นชมนะครับเป็นน่าดีใจน้ำเพิ่น นะครับมันมีรายได้เข้ามาอยู่ทุก
ดอกไม้ครับกำลัง
เดือนทุกเดือนนะครับเนื่องจากว่า โอ้โหเนี่ยพี่น้องเอ้ย เบิ่งดอกแต่ละต้นนะครับ เพิ่นเป็นเกษตรกรที่บอกว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งก็ว่าได้นะครับเนาะ เพิ่นเฮ็ดหลากหลาย พืชนะครับอยู่ในแปลงเดียวกันนะครับแบ่งเป็นโซนเป็นโซนเฮ็ดพี่น้องผู้ใดอยากเอาเป็นตัวอย่าง อย่างเกษตรกรท่านนี้ท่านผู้ช่วยณรงค์อุ่นใจนี่ค่ะ นะครับสามารถโทรติดต่อได้นะครับเด้อเบอร์ของเพิ่นนี่ค่ะ มี082-489-1472นะครับโทรไปหาเพิ่นโลดนะครับเพิ่นยินดีให้คำแนะนำกับเกษตรกรผู้ที่สนใจนะครับ ครับ นี่ก็เป็นมันน้ำหยดนะครับ เป็น รายได้ประจำปีของเพิ่นนะครับ
น้ำ
ครับเห็นเพิ่นกำลังถอนหญ้าอยู่เนี่ยเดี๋ยวมาคุยกันเบิ่งจักหน่อยนะครับ มานั่งคุยกันเบิ่งจักหน่อยที่ผู้ช่วย มันเป็นจังได
โอ้ก็ จะเริ่มเฮ็ดครับปีนี้
อ๋อ
เพิ่งเริ่ม
เฮ็ดปีแรก
เฮ็ดปีแรกครับเห็นเขาว่า ไร่หนึ่งได้บ่ต่ำกว่า7-8 ตันก็อยากลองเฮ็ดน้ำหยดครับให้เพิ่นลองเบิ่งครับว่า เพิ่งเฮ็ดปีแรกครับกำลังเฮ็ดเนี่ยลองเบิ่งเกิดดีๆนะครับกำลังได้งามอยู่ดอกเพราะว่ามันได้น้ำตลอด
พันธุ์อหย่างนะพันธุ์ ผู้ช่วยปลูกพันธุ์
ห้วย บง80ครับ
ห้วยบง80เนาะ อ๋อแป้งดีนะเพิ่นว่าเนาะ
ครับระวัง
เห็นเขาว่าเฮ็ดมันน้ำหยดนี่ไร่หนึ่งตก7 ตัน8 ตัน
ครับ
ก็เลยอยากลองน้ำเพิ่น
ครับ
โดยปกตินี่ก็บ่เคยเฮ็ดน้ำหยดจักเที่ยดอกว่าติ
บ่ครับบ่ครับลองเบิ่งเพราะว่าน้ำเราก็มี
อันนี้ก็ อันนี้ถือว่าเที่ยแรก
ครับ
ปลูกจักไร่ครับเนี่ย
อ๋อประมาณ10กว่าไร่ครับเนี่ยน้ำหยด10กว่าไร่
เบิ่งภาพพี่น้องเบิ่งบรรยากาศรอบๆนะครับมันน้ำหยดของผู้ช่วยเพิ่นนะครับ ครับกับพาชมบรรยากาศนะครับสวนมันเพิ่นนะครับมันน้ำหยด คาดว่าผลผลิตปีนี้น่าจะดีขึ้น เพราะว่า เฮ็ดระบบน้ำหยดนะครับบ่ต้องห่วงในเรื่องของ บ่ต้องห่วงน้ำฟ้าน้ำฝนนะครับ ฝนบ่มาเราก็ดึงน้ำขึ้นใช้ได้